มีแต่หัวใหญ่ๆ นี่ อันนี้จะเป็นหัวกลอยท่านผู้ชม เป็นตระกูลพวกหัวเผือกหัวมันนั่นล่ะเนาะ แต่ว่ากรรมวิธีในการทำจะยุ่งยากกว่า หัวเผือกหัวมันยังว่าเอามาหนึ่งกินโลด อันนี้ต้องผ่านขบวนการ
ก็ตามมันสบุมันไปเถียง
สั้นเลยก็กินบ่ได้
สมอนบอกให้พี่มา
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋า
ไปมา บอกคิดนะ
ใกล้สิฮอดห่อข้าวสากแล้ว ยายรุ่นล่อนสิเฮ็ดก่อยขายพี่น้องจ๋า
สบายดี
สาวันไปขุดกับแม่น้องเหมยเมื่อวานนี่ล่ะ
สวัสดีจ้า มาเด้อลอกก่อยเด้อพี่น้องผู้ใดอยาก
สรุปขุดจักเหงานี่เหรอ
ประมาณหกเจ็ดเหมาแหละค่ะหอด
หัวกอย ถ้าเป็นเครือใหญ่บ่ได้บ่บ่มีไผขุดหลายปีน่ะมันสิแบบ เครือเดียวก็ได้เป็นหาบพุ่นเด้ แต่ว่าในข้างห้วยยายรุ่นนี่ก็มีหลายต้นอยู่เพิ่นเอามาปลูกเนาะ มันเป็นกอยป่าท่านผู้ชม แต่ว่าสามารถปลูกได้ เครือมันจะเป็นหนาม อืม ที่มันเกิดอยู่ตามธรรมชาติ สมัยโบราณโบราณ รุ่นปู่รุ่นทวดนะเพิ่นอึดข้าวอึดน้ำก็ไปขุดกอยนั่นแหละ มาเฮ็ดกินแทนข้าวเนาะ แต่พอเฮานึ่งมันมันก็ออกเหนียวๆเด้
คนเขากก
เหนียวเหนียวหนึบหนึบผู้ใดแน่เคยกินพี่น้อง แต่ว่าตามตลาดกาสิมีขาย มันสิมีเฉพาะช่วงยามนี่ล่ะเนาะ ถ้าผ่านยามนี่ไปก็คือบ่มีแล้ว ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นนี่ก็เมาเด้พี่น้อง ปีก่อนนี่ยายรวยกับสาวลอยเมากอย เพิ่นซื้อจากตลาดมานึ่งกิน กอยมันบ่จืด เขาเจ้าเฮ็ดบ่จืดบ่ผ่านเนาะ ก็จะมีอาการเมาอาการแพ้ หามส่งโรงพยาบาลนะจ๊ะ อืม ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ไม่ควรทำเนาะ ยายรุ่นเราเฮ็ดประจำ ช่วงห่อข้าวประดับดินแล้วก็เอาไปขายหลายถุงอยู่ เอาปอกสดๆจังซี่มันถึกมือมันบ่คันติยายรุ่น
คันบ่ถึงนะบ่เอาน้ำมาใส่บ่นั่งจะคัน
เออ ถ้ามันถึกน้ำมันสิคัน มันสิคือสิแม่นยางคันมันออกเนาะ
บ่คันจะหมอย
มันเป็นหวีเป็นหวีพี่น้องเครือหนึ่งน่ะมันสิมีหลายหัวบ่แม่นว่าเครือเดียวหัวเดียวเด้เนี่ยแต่ว่ามันสิเป็นรากแบบนี้แหละนี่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 เบิ่งแน่หัวหนึ่งเนี่ยหัวหนึ่งเนี่ยเพราะว่าประมาณแบบกิโลกว่าพุ่นแหละอันนี้เพิ่นซับออกได้นี่ซับครึ่งเนี่ยนี่สงสัยตัวนี้บ่
มันอยู่ในหินเขาก็ได้
เบิ่งแน่มันกินได้พี่น้อง
แม่เพลงก็ตามมา
นี่อันนี้ก็ซับเนี่ยเนาะ
เขาเห็ดกันหรือเปล่า
นี่
อืมตั้งอยู่ในแคมป์คนไหน
มันเป็นหวีเป็นหวีอยู่เด้เครือหนึ่งเขาก็ซับแล้วก็หักเอาหักเอาอืมเนาะนี่หัวหน่อยหัวใหญ่ก็มาผ่านการปอกปอกเปลือกมันออกมันสิมีรากในหัวมันเนี่ยปอกออกเนาะก็สิเป็นแบบนั้นนี่ปอกอันนี้บ่ทันล่างเด้มันยังเกลือกขี้ดินอยู่เดี๋ยวปอกเปลือกออกแล้วแล้วก็ล่างล่างแล้วก็มาฝานบัดทีนี้ฝานเป็นบางๆบางๆฝานแล้วเพิ่นก็ไปแช่น้ำเกลือใส่ถังมักไว้สามคืนบ่ยายรุ่น
อืม
สามคืนแล้วก็ที่นี่เอามาใส่ถุงแยงหรือกระสอบไปแช่น้ำอีกจักคืนบัดนี้
คืนหนึ่ง
คืนหนึ่งก็ไปปั้นน้ำน้ำมัน
มือช้ำเถื่อมแล้ว
คั้นมันออกพี่น้องเที่ยวปั้นอยู่หันจนมันจืดพุ่นเด้มันก็สิอ่อนเอแหละอยู่เนาะบัดถ้าเป็นหนึ่งแล้วมันก็สิแบบแข็งๆผุๆออกเนาะส่วนใหญ่ก็คนนิยมไปเฮ็ดอันเมนูของหวานหนึ่งแล้วแล้วมาขูดมะพร้าวใส่เอาน้ำตาลใส่เนาะบางคนก็อาจสิผสมใส่ข้าวเม่าใส่หมักอื้อจังซี่ก็ได้เป็นเมนูของหวานแต่มันสิแตกต่างกับเผือกมันเด้เผือกมันมันสิผุเนาะแต่อันนี้มันสิเป็นคล้ายๆคือแป้งแบบนึบๆอ่ะอืมแต่พอเฮ็ดมันก็บ่ได้หลายส่ำนี้ได้บัดนี้มันก็สิเหี่ยวเพราะน้ำอันนี้มันสิออกเนาะมันเหลือแต่เนื้อแป้ง เฮ็ดกินได้เฮ็ดขายได้ เขาขายกิโลเท่าไหร่ยายรุ่น
จักเฮ็ดเป็นถุงบ่ได้ขายเป็นโล
แต่ว่าโลนึงก็แพงเด้พี่น้อง โลนึงบ่แม่นเกือบร้อยพุ่นบ่ส่วนใหญ่เขาเฮ็ดเป็นถุงขายถุงละยี่สิบ ยี่สิบ ถุงหนึ่งก็ประมาณถ้วยหน่อยนึงอ่ะ แต่ว่าปั้นหนึ่งพอเป็นหนึ่งมันก็หลายอยู่เด้ นี่ มันสิมีหัวเหลืองกับหัวขาวพร้อม <coughs> อันเหลืองเขาเอิ้นว่าก้อยข้าวเจ้า อันนี้ก็ไปขุดอยู่บ้านเจพอลล่าพุ่น แถวนี้มันบ่ค่อยมี มันมีแต่เครือน้อย มันเลยบ่ค่อยเป็นหัวใหญ่ รอบที่แล้วยายรุ่นแล้วขุดบ่แล้วแถวข้างหัวเราเนี่ย ขุดปีละเทื่อ ส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ตามป่าที่แบบเป็นป่าห้วยเนาะ ป่าโคกใหญ่ ถ้าป่าแถวบ้านบ่มีนี่ก็บ่ค่อยมีเด้ หัวกลอย ล้างน้ำแล้วก็สิมาฝานนี่ทีนี่ ใส่มีดสองคมฝาน อืม อันนี้จะเป็นมัน มันเทียนนะจ๊ะ บางคนเขาเอ่นว่ามันนก อันนี้เป็นหนึ่งแซบหนึ่งเห็ดหวานก็ได้ มันธรรมชาติ บ่ได้ปลูกพี่น้อง มันเทียน นี่ แต่ว่าอย่าไปขูดมันอันนี้นะ
อ๋อเขามีแต่ล้าง
ขูดมันแล้วมันเป็นยางแล้วมันดำ
เขาล้างซื่อๆแล้วก็ไปต้ม
ล้างแล้วเอาเป็นหนึ่งเนาะ หนึ่งแล้วจังมาปอกก็ได้คันเราอยากเฮ็ดหวานน่ะ มันสิบ่เป็นยางแล้วก็มันสิบ่ดำพร้อมเนาะ ถ้าเอาไปขูดแล้วมันเป็นยาง มันคันเลยพี่น้อง คันเอาไปขูดแล้วยางมันถึกมือนะคัน แต่ว่าถ้ามันสุกแล้วมันก็บ่คันเนาะ มันตามธรรมศาสตร์ก็มีหลายอย่างมันนก มันเทียนนี่มันเหลี่ยมน่ะ ขุดยากมันเลิกพอมันในหัวใหญ่ มันอยู่ตามป่านี่หลายแถวโคกบ้านบ่มีนี่ก็หลายแต่ว่าเขาเจ้าก็ขุดซุปี เอาไปหนึ่ง สมัยโบราณโบราณเขากินแทนข้าวพุ่นเด้ มันเป็นประเภทแป้ง ตอนแรกบ่มีคิดว่า สิเอาไปล้าง แล้วจังมาฝาน
ปานโลด
ยายรุ่นแล้วบอกเขามันถึกน้ำแล้วมันสิคัน
เอาไปจังสิเอาไปล้างน้ำอยู่แช่น้ำน้อง
เนาะ แล้วเราบอกว่าฝานซะก่อนยังเอาไปล้าง สั่นแล้วมันสิคันมือพอมันเปียกแล้วมันก็คันเด้
บ่ายแห้งนั่นสบาย
วิธีการฝานก็ใช้มีดสองคม อ่ะมันคือมีแต่มีแต่หัวเหลืองซะ
โอ้ยยังสิไปแช่น้ำห่วยมันพันนี่แฮะ
มันเป็นพันธุ์ของมันบ่นี่
ห้องอาหารมีแต่แบบนี้
โอ้เป็นตาสิคันมือทะยายรุ่น
พันนี้
มันอยากออกมีอย่างแน่ได้พี่น้อง ฝานใหญ่หรือน้อยแล้วแต่บ่
พอดีอยู่ในอันนี้นะ
เอาสรุปเลยเขาตากแห้งไปทอดมันได้เยอะ ลองมั้งแหละ
เอ๊ะบริจาค เห็ดแล้วก็คายเบิดบริ
เพื่อในตู้ในเฮือนน่ะตั้งแต่ปีที่แล้วตากแห้ง
จาค
เขาเจ้าว่าตากแห้งก็ได้เวลาเขาเฮ็ดแล้วล่ะ
เม็ดเป็นยามแรกมาถ้าปลูกมะอื้อนี่
ตากแห้งแล้ว
เอาก็มาแช่น้ำ
แช่น้ำแล้วมันนึ่ง มันผุคือเก่าบ่ บ่เคยได้ลองเบิ่ง ทอดดิบๆนี่บ่เป็นหยังบ่ เอาแบบ
ให้มันจืด
บัดเผือกมันยังอันนั้นเนาะ เผือก
ยังบ่เห็นเบิ่ง มันก็สิโพงเลยแต่เฮาจี้มันยังโพงอันนี้นะบ้านเฮาอันปั้นน้ำแล้วนะ
บ่ทอดดิบๆแบบเนี้ยทอดคือมันฝรั่งนี่นะ
มันกินบ่ได้ บ่แม่นมัน มันสิฮอดโรงพยาบาลติ เจาะดี
บางสิ่งบางอย่างนะมันมีพิษ แต่ว่าถ้าสิกินต้องผ่านการวิธีเนาะ คล้ายๆกับพวกแมงกะพรุนเนี่ยเห็นบ่ เอ้าเคยผ่านมันคือบ่เป็นเปียงซะ ผ่านจังได๋
เฮ็ดหยัง
มีดนี่มันคือเป็นแบบนี้
อุ้ย บ้านเฮาสิได้เอาก็ มันบ่ใส่ถุงมือมันเสียวมันคมเด้อ บาดมือเด้อ มือเต็งบาด
กลัวสิจืดเนาะ ยายรวยซุมื้อจนหลาบบ่กล้ากินก่อยตั้งแต่เมาก่อยเมาเป็นตะเบื่อเด้
อืมเบื่อแล้ว
เมาแบบ อ้วกแตกอ้วกแตนเว้าภาษาบ้านๆคือทั้งขี้ทั้งหากอ่ะ อืม แต่กี้นะข้อยบ่รู้จัก เขาว่าแป้งแป้งเท้ายายม่อม มันคือแป้งอิหยังแป้งเท้ายายม่อม พยายามไปหา มันเป็นส่วนผสมของขนมมันเด้ ที่ไอ้ได้บ้านเฮาน่ะเอิ้นเอิ้นต้นหนวดฤาษีหั่นเด้ หนวดหนวดอิหยังนะเขาเอิ้นนะ
หนวดแมวต้นหนวดแมว
เออต้นหนวดแมวน่ะยายรุ่น
เป็นแมวนะ
ที่เป็นหนวดที่เขาอัน
เฮ็ดหยัง เออ
มากินกับตับหัวมันเขาไปเฮ็ดแป้งที่ผสมขนมนั่น
เอา อยู่ห้วยผู้อึดอยากบ่บ้านเฮาเฮ็ดบ่เป็นนะ
อืม คืออย่างหัวหัวหัวบุกน่ะเขาก็ซื้อไว้บอกเขาไปเฮ็ดแป้งว่ะ
หัวกระปุกกันเด้
หัวอันบุก
มันจะเป็นลำหรือเป็นหมากกันเด้มันกระปุกนกเป็นในมันหมาก
แท้จริงอะลำมันแกงแซ่บเด้
เอาอ้อม
แต่กี้นั้น
บ่เคยกิน
พ่อแล้วมามามานี่มาแกง
ของหน้าเรามันบ่ได้อึด
มันคันแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดอ่าถูกวิธีมันก็บ่คันเด้
คือกันก็บ่อนน่ะแล้ว
อืม
มาอ้อมใส่ส้ม
บอนลำบอนลำเผือกจังซี้ล่ะ เดี๋ยวนี้มันมีพันธุ์หวานเด้ เขาปลูกขายเห็นบ่
เอาบ่อนหวานนั่นน่ะ
อัน บุกนั่นหัวอันบุกนั่น
เขาเอิ้นลำโพน
ลำลายๆอันนี้ มันมีพันธุ์หวานกินลำดิบก็ได้
เขานึ่งกินเขาลอกแล้วเขานึ่ง
หัวมันเนี่ยไปเฮ็ดหวานมันหัวแบบเหลือคุลุคุโลอยู่ ที่เขาเจ้าอันจำหน่ายพันธุ์หวาน ซุมื้อนี้มันก็ สามารถอ่า เอามาทำพันธุ์ได้เนาะ
เขาโฆษณาในจีนนั่นเด้
คล้ายๆคือดอกกระเจียวนี่แหล้ว
ลำกระเดือใหญ่เห็นบ่เขาขายหัวหนึ่งตัวโลพอ เขาปลูกอัน
บ้านเฮาเอิ้นว่าหัวกระเดือจังบ่ หัวบุก
เขาขาย
เบิ่งแน่นี่ เป็นตาแซ่บบ่ซุเจ้าวะเดี๋ยวอันสิให้เบิ่งตอนแบบ เฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องพร้อมหนึ่งน่ะ พานใหญ่แบบนี้บ่ได้เป็นหยังแล้วว่าอย่ารู้เรื่องมันใหญ่โพดบ่
บ่
บ่ได้มันก็เหี่ยวเนาะ เฮาไปแช่น้ำเกลือไว้มันก็สิเหี่ยวมันสิอั่น มันสิเหลือแต่เนื้อแป้งแต่ว่าน้ำในหัวมันนี่มันสิออกเบิด เนาะ ถ้าเราไปล้างแล้วมันคนๆแล้วยางมันออก แล้วมันสิคัน กว่าสิได้กิน
เอาไปปลูกก่อน
นี่จะเอาไปไปทางเขา
มันได้บ่ปลูกได้บ่
จักเป็น
แบบว่าคันมันอะไรมันก็สิเน่า คันเป็นตาตรงหัวมันนะเฮาปาดออกมามันก็สิเออได้อันนี้ได้
จะไปทางทางหัวเราจะมัน
แต่ว่าเฮาขุดหัวมันออกแล้วมันบ่ตายเด้เครือมันน่ะมันสิมีอันรากตรงหัวเหงามันน่ะ สรุปเครือทั้งบ้านแล้วนะมันหลายอยู่
บ่อึด ในบ่อนเขาจอดรถใหญ่ในห่มกระโดดนั่นไปเอาป่าเลย เองว่ายันเขาห่วงเองท่วงเองเพื่อขอไอ้แทนนะ
เขาบ่ห่วงดอก มันบ่แม่นอยู่ในสวนโอ้เขาบ่
แถวป่า
คันเขาอันนั้นเขาเอาแล้ว
โอ้ยเขาบ่ได้อึดเลยเขาบ่เฮ็ดแหละเขาเฮ็ดบ่เป็น ผู้เขาเป็นเขาก็เฮ็ดขาย
อันนี้อะไรเฮ็ดขายเด้พี่น้อง ยายรุ่นเราทำขายลงตลาด
จองมาเด้อพี่น้อง ถุงละเก้าบาท
เราขายเป็นถุงถุงละยี่สิบบาท เพราะส่วนใหญ่ช่วงห่อข้าวเนี่ยเขาจะซื้อกัน
โพดขายมันหอดตลาดอยู่บ่เบิดก่อนนี่พุ่นแหละ
เพราะว่ายังอีกบ่กี่มื้อห่อข้าวเนาะห่อข้าวสาก ยังจักมื้อล่ะวันที่เท่าไหร่นะ
พอดีวันอาทิตย์ตัวหนาพู ตัวมื้ออื่นบ่แม่น
วันอาทิตย์หน้า ยังอีกเจ็ดมื้อแปดมื้อ อุ้ยมื้อแลงไปตัดกล้วยมันสุกทันอยู่เนี่ย
ว่าตัดตัวแล้วเฮ้ย
เอาไปลงตลาดขาย
ให้มันทัดอันลงตลาดวันพฤหัส โพดขายรถบ่ฮอดตลาดดอกโพดขายเขาก็ซื้อก่อนแหละ
เพราะกล้วยก็แก่สองเครือแหละสิตัดสองเครือน่ะ มีเครือนี่ก็เครือน่ะ กล้วยก็มีแต่ลูกใหญ่ๆเด้
อือ หวีละสี่สิบบาทห้าสิบบาท เทศกาลห่อข้าวมันแพงเด้อเขาขายกล้วยเขาบ่ขายเก้าบาทเด้อ
แพง เอ้าปักซองกันยังสามพัน
บ่ได้มีเด้อเก้าบาท
สี่สิบบาท นี่ หัวใหญ่ๆ อันนี้มันสีส่วนใหญ่มีแต่สีเหลืองเวลาเป็นหนึ่งมันก็เหลืองเด้
อืมจนชออันไข่
มันเหลืองไข่
อิหยังมันขุดอิหยัง
มันแช่งบ่ มันขุดมันแช่ง
บ่มันเอง
มันแช่ง มันบ่แม่นจะกล้วยมันอยู่ในบ่อน
โอ้จักมือส่วนเขาไปขุดมันอยู่อัน อยู่ดอนปะ
มันเลยนะ
มันอย่างนั้นมันอัน
โอ้ยอ่อนน้ำนะโอ้ยอย่าไปใกล้ตัวน้ำจ้ะ
โอ้มันหนาว
น้ำนะน้ำมันพ่นดินเห็นรักษาอยู่คือน้ำที่มาเนี่ยฮะนี่นี่อันนี้มันน้ำมันเป็นเป็นน้ำไปเบิดบอลได้ระเวิงมันอยู่นะ
บ่เคยได้ขุดจักเทื่อ
โอ้ย แหงกระถากมีแนวเหยียบเข้าไปนะมีแป้นมีหยังนะ ขุดได้แล้วมันก็เป็นหัวช่องๆสิ ลงคือมันอีกกำเนี่ย มันจะหัวมันลงเดียดเดียดดู มันหยาดน้ำมันมันเข้าบ่ได้ ถ้าบ่มีใหม่
มันธรรมชาตินี่ก็มีหลายเด้มันแซงมันอ่อนมัน
หากของมันมันจะเป็นน้ำ
มันอย่างที่ห้วยแดงที่มันเป็นเครือๆก้อยเหือน
มันน้ำ
มันน่ะ
น้ำมันน้ำบ่นะ
อืม
เกิดมันน้ำบ่
เขาเอิ้น เขาเอิ้นมันน่ะมันอีคืบอีหยัง
อืม
นี่แหละ คือใบเกาะอันนี้
แต่ใบน้อยๆนะ
เขากินดิบ มันอี
มันเนาะ
แต่ว่ามันก็คล้ายคืออันนี้แหละหัวก้อยเนี่ย
แงม มันก็คือมันแงมเฮ้ย
มันแง้ม
เพราะมันอีแงมตัวหวานแท้เด้อนะ มาหลอกมันคือเห็ดพอในข้าวอันพร
ไปขุดปีนี้ยังพันได้ไปขุดอยู่
มันมีใช่ไหมหัวแดง
มีอะไรไปขุดแต่ละปีนี่
มันอยู่ในใจ มีแต่ไป
เที่ยวอันห้องหน้าอัน
จืดตัวหวยหวานแหละ
เออเออห้วยห้วยห้วยหว้าห้วยห้วยแดง เที่ยวห้องหน้าอัน ป้าไม่ไม่ กลัวสิได้กินพี่น้อง หลายขั้นตอนหลายวิธี อันนี้พอเฮ็ดแล้วมันบ่ได้เต็มกะละมังเด้ มันก็สิเหลือประมาณครึ่งกะละมังเนาะครึ่งต่อครึ่ง ถ้าว่าห้าสิบโลก็สิเหลืออยู่
มันก็คือ
ยี่สิบ ยี่สิบห้าโล
เนี่ย
เนาะ พอน้ำมันออกเบิดแล้วมันสิเหลือตัวแป้ง ฝานใหญ่ๆแบบนี้เลย สีเหลืองไข่ พี่น้องจ้ามากนี่สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม
สบายดีจ้า
สบายด
สบายดีี เมื่อยายรุ่นตัวข่อยคันบ่เนี่ย
จะว่าเอานะเฮ้ยบ่คันหรือคือบ่คัน
คะแนนจะไปลูบแขน
บ่คันมันก็บ่มา กินย่างแซ่บ